สวัสดีค่ะ มีข้อมูลเรื่องการทำประกันมานำเสนอ ทำไมผ่อนรถมือสองถึงบังคับทำประกันชั้นหนึ่ง สามเหตุผลว่าทำไมไฟแนนซ์บังคับทำประกันชั้นหนึ่งรถมือสอง หนึ่ง รักษาหลักทรัพย์ค้ำประกัน รถยนต์ที่ใช้ในการผ่อนเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกัน หากเกิดความเสียหายกับรถยนต์จะทำให้มูลค่าของหลักทรัพย์ลดลง ส่งผลกระทบต่อสถาบันการเงิน การทำประกันชั้นหนึ่งจึงเป็นหลักประกันว่ารถยนต์จะได้รับการซ่อมแซมให้อยู่ในสภาพเดิม และรักษาหลักทรัพย์ค้ำประกันให้มีมูลค่า สอง ลดความเสี่ยงของผู้เช่าซื้อ การทำประกันชั้นหนึ่งไม่ได้เป็นประโยชน์ต่อสถาบันการเงินเท่านั้น แต่ยังเป็นประโยชน์ต่อผู้เช่าซื้อด้วย หากเกิดอุบัติเหตุหรือความเสียหายกับรถยนต์ผู้เช่าซื้อไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายในการซ่อมแซม เพราะบริษัทประกันจะเป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมด สาม คุ้มครองความเสียหายระหว่างการใช้รถ รถมือสองแม้จะมีราคาถูกกว่ารถใหม่ แต่ก็ยังเป็นทรัพย์สินที่มีมูลค่าสูงการทำประกันชั้นหนึ่งจะคุ้มครองความเสียหายที่เกิดขึ้นกับรถยนต์ในทุกกรณี ไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุที่มีคู่กรณีหรือไม่มีคู่กรณีรถหายไฟไหม้หรือภัยธรรมชาติอื่นๆ ซึ่งช่วยลดความเสี่ยงที่เข้าของรถจะต้องรับภาระค่าใช้จ่ายในการซ่อมแซมหรือชดเชยความเสียหายของรถยนต์ ดังนั้นการบังคับทำประกันชั้นหนึ่งของการผ่อนรถมือสอง จึงเป็นมาตรการป้องกันความเสี่ยงของทั้งสถาบันการเงินและผู้เช่าซื้อช่วยให้ทั้งสองฝ่ายมีความมั่นใจในการทำธุรกรรมนั่นเอง ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ